รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่องสามและผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ร่วมกับ เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม การอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการยกโขยงยกขยี้ตีสี่สี่สิบกับสมจิตจงจอหอ เช่นเคยครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนั้นไปจ่ายตลาดครับไปซื้อข้าวซื้อของว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างของชาวปากน้ำประแสจังหวัดระยองครับ แต่ก่อนอื่นครับมาปากน้ำประแสแล้วเขาบอกว่าแหล่งท่องเที่ยว เยอะอาหารดีๆก็เยอะ จะเยอะหรือว่าจะดีแค่ไหน เราไปพบกับน้องไอซ์กันเลยครับ
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วนี่นะคะจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่ไอซ์จะแนะนำสำหรับคนที่เลือกหาที่พักที่ปากน้ำประแสนะคะที่นี่ เป็นที่หนึ่งเลยที่มาแล้วต้องพักเพราะบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะแต่ก่อนอื่นเรามารู้จักกับเจ้าของก่อนค่ะสวัสดีค่ะ พี่ซินนะคะพี่ซินเป็นคนดูแลทั้งที่
ทั้งที่ชานสมุทรและ
ชานสมุทร
มหาสมุทรค่ะ
บอกก่อนว่าที่ที่เนี่ยของคุณพี่เขาเนี่ยมีสองที่ด้วยกัน ที่นี่จะเป็นมหาสมุทร
มหาสมุทรค่ะ
อีกที่นั่นคือบ้านชาน
บ้านชานสมุทรค่ะบ้านชานสมุทรจะเป็นหลังแรกค่ะที่เราเปิดมาประมาณเจ็ดปีค่ะ
ชานสมุทร อ๋อเปิดก่อนที่นู่น
แล้วหลังจากนั้นก็คือเรามาเปิดหลังนี้ค่ะ มหาสมุทรเปิดได้สามปีค่ะ
และที่นู่นห้องพักเป็นยังไงบ้างคะ
ห้องพักที่นู่นจะมีทั้งหมดแปดห้องนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องใหญ่ ห้องสองคนจะมีแค่สามห้อง ที่เหลือจะเป็นห้องสี่คน แล้วก็ห้องแปดคนค่ะ
ที่นู่นห้องพักแต่ละห้องเนี่ยราคาพอจะบอกพอจะบอกได้ไหมคะว่าราคามีประมาณไหน
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ รวมอาหารเช้า
หนึ่งพันบาทเนี่ยคือพักได้สองคน
สองท่านค่ะ
แต่แอบเห็นที่เป็นไทป์หนึ่งที่เอ่อมีบันไดขึ้นไปเป็น
เป็นดูเพล็กซ์ค่ะ เป็น Family อันนั้นก็คือถ้าเกิดเป็นวันธรรมดา
สาม
สองพันห้าร้อย ค่ะ วันเสาร์วันหยุด สองพันแปดร้อย บาทค่ะ
ส่วนบรรยากาศทางด้านฝั่งทางมหาสมุทรล่ะคะ
ค่ะ มหาสมุทรอันนี้คือเป็นหลังที่สองที่เราซื้อมาค่ะ อ่า ต้องบอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยค่ะหลังแรกเจ้าของแรกเนี่ยเขาเป็นคหบดีของชุมชน
อืม
แล้วก็พอมาเป็นมือที่สองเนี่ยก็คือมาทำอาชีพประมง
ค่ะ
มือที่สามก่อนที่เราคือเราเป็นมือที่สี่ค่ะ มือที่สามเนี่ยก็คือเขาทำโรงกระพุนค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้สนามหญ้าเมื่อก่อนเป็นบ่อกระพุนหมดเลยสมัยสมัยสมัยที่เขาทำอะค่ะ
อ๋อ อืมแล้วพื้นที่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ พื้นที่อยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าตารางเมตรค่ะ
ทั้งหมดที่นี่มีกี่ห้องคะมีไทป์ยังไงบ้างคะ
ที่นี่มีทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องค่ะ จะห้องสองคนเราจะแบ่งถึงสาม สามประเภทนะคะ ประเภทแรกเนี่ยก็คือ Superior Twin จะอยู่ชั้นล่าง เปิดไปเจอเตียงเลย ส่วนประเภทที่สองเนี่ยจะเป็นสไตล์ Duplex ก็คือเปิดไปเจอโซฟาแล้วขึ้นไปนอนชั้นลอย
อือฮึ
ประเภทที่สามเนี่ยก็คือจะเป็น Duplex River View ก็คือจะเป็นห้องที่มีผนังหนึ่งเป็นกระจกมองวิวแม่น้ำกว้างเลย
อ๋อคือเปิดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ตื่นมาปุ๊บเห็นเลย
ใช่ เลื่อนม่านเห็นเลย ส่วนอีก type ที่สี่ก็คือจะเป็นห้องสามคน เป็น Superior Triple แล้วก็จะมีห้องสี่คน
ค่ะ
สี่คนจะเป็น River View จะเป็น อ่า Duplex Family
อืม
ก็คือนอนข้างล่างสองคน ข้างบนสองคน
อืม
อันนี้ก็เป็นห้อง River View เปิดหน้าต่างก็คือเจอแม่น้ำเลยเหมือนกัน
เห็นบอกว่าสามารถที่จะมองเห็นพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆได้เลย
ใช่ค่ะ ก็คือหลังบ้านเรานี่ค่ะ มุมเยื้องๆไปนิดนึง พระอาทิตย์ตกหลังบ้านสวยมากเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่านอกจากชมพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยเห็นไอเห็นเรือเนี่ยจอดเต็มไปหมดเลยมี activity อย่างอื่นที่แบบว่าพาลูกค้าเที่ยวชมเอ่อบนเรือล่องแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่นี่เห็นเขาบอกว่ามีเหยื่อเหยี่ยว
ใช่ค่ะ
แดง
ใช่
อันนี้มีเรามีบริการให้ไหมคะ
ๆมีค่ะ ของเรามีล่องแพเปียกชมเหยี่ยว ชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นค่ะ
อ๋อ
อันนั้นก็คือเราจะเป็นเรือใหญ่ เรือท่องเที่ยวใหญ่สองชั้นเนาะ ลากแพไม้ไผ่ เข้าไปย้อนแม่น้ำเข้าไปประมาณสักสิบห้านาทีค่ะ เราจะไปให้อาหารเหยี่ยว เล่นน้ำกันตรงนั้น เสร็จแล้วก็ลากออกมาหน้าปากอ่าวค่ะ ชมชุมชน วิวเรือรบหลวงประแสทางน้ำ แล้วก็พระอาทิตย์ตกหน้าปากอ่าว
อืม
เสร็จแล้วก็ล่องกลับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นบริการของทางที่พักเลยหรือว่า
ใช้เป็นบริการเสริมค่ะ
เป็นคือเราไม่ต้องเสียเพิ่มเติม
เสียเพิ่มเติมท่านละสองร้อยบาท
โอ้ก็ไม่แพงเนาะท่านละสองร้อยบาทคือสมมติว่าวันนี้เรามากันห้าคนแล้วยังไม่มีลูกค้าอื่นมาห้าคนเขาก็ออกให้
ขั้นต่ำสิบคนค่ะ
อ๋อขั้นต่ำสิบคนนะเพราะฉะนั้นถ้ายังไงก็ขนกันมาทั้งบ้านไงมีเพื่อนเรียกเพื่อนมีน้ามีปู่มีย่ามีอาก็ชวนกันมานะคะช่วงนี้ก็ผ่านวิกฤตโควิดไปสักช่วงเล็กๆแล้วนะคะก็มีมีผู้คนเข้ามาพักบ้างไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเรื่อยๆค่ะ จริงๆแล้วคือปีนี้เราปิดนานมากค่ะ เราเพิ่งจะเปิด พอเราเปิดมาก็เหมือนนักท่องเที่ยวก็เริ่ม เริ่ม เริ่มเข้ามาเยอะเรื่อยๆค่ะ
เอาละค่ะงั้นเดี๋ยวขอให้พี่ได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนะคะถ้าเกิดว่าจะมามายังไงติดต่ออะไรยังไง
ก็คือการเดินทางนะคะมาที่นี่ง่ายมากเลยค่ะขับรถวิ่งเส้นมอเตอร์เวย์ลงบ้านบึงแกลงค่ะ
ค่ะ
เลี้ยวซ้ายแยกแกลงวิ่งตรงมาทางจันทบุรีเจอแยกปากน้ำประแสเลี้ยวขวาเข้ามาสิบกิโลจะเข้าถึงชุมชนแล้วค่ะแล้วก็เบอร์ติดต่อของเรานะคะสามารถดูที่ในหน้าเพจ Facebook ได้นะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมคะได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือราคาไม่แพงแล้วก็ที่สวยบรรยากาศดีเอาละค่ะวันนี้นะคะไอก็ต้องขอขอบคุณพี่ซินมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่
กลับเข้าสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกขย
ไปยกขย
งเห็นไหมฮะเราไปไหนก็ไปเป็นแบบยกโขยงกันไปแต่ว่าไปด้วยความปลอดภัยใส่แมสทุกคนเลยวันนี้ครับก่อนที่เราจะไปจ่ายตลาดนะก็ต้องบอกว่าเราอยากรู้สินค้าว่าตลาดไหนราคาเขาขายอะไรบ้างขายถูกขายแพงยังไงถ้าอยากรู้ไปพบกับคุณเอก
ง
ติ๊กต็อก เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดีพี่สมจิตด้วยนะครับมาพบกับผมในรายการยกโขยงยกขยี้กับเอก ติ๊กต็อก อีกครั้งนะครับเช้าๆแบบนี้ไม่ว่าท่านจะตื่นไปออกกำลังกายไปใส่บาตรเราก็ต้องมาดูราคาสินค้าในตลาดกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วนะครับวันนี้ผมก็มีเมนูพิเศษนะครับที่เกี่ยวกับโอ้โหคนที่ชอบเส้นครับคือชอบเส้นไม่ได้กินเล่นๆมากินกันแบบจริงจังเหมือนผมเนี่ยเราต้องมาดูกันนะครับว่าวัตถุดิบของการทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะฮะจะมีอะไรบ้างการกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่แค่มีคู่กินคนเดียวก็กินเป็นอาหารหลักได้นะครับเอาละฮะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีวัตถุดิบที่หลากหลายเราจะได้เข้าใจพ่อค้าแม่ค้ากันบ้างนะครับว่าเขาจะมีกำไรกันมากน้อยเท่าไหร่เรามาเริ่มต้นกันที่สินค้าที่สำคัญมากนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวนั่นก็คือเส้นครับเส้นเล็กเนี่ยนะฮะตอนนี้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด บาทนะครับส่วนต่อไปครับเส้นใหญ่ครับเส้นนี้ผมชอบมากเลยนะครับเวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเหมือนได้ประกาศศักดาฮะผมใหญ่ทุกอย่างพี่อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับเส้นใหญ่อยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับเส้นบะหมี่นะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ บาทครับมาดูที่เครื่องในกันบ้างนะครับกระเพาะหมูครับตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทครับส่วนคนที่ชอบกินตับเนี่ยนะฮะตับหมูครับอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาทถึง หนึ่งร้อย บาทครับมาดูที่ขาหมูกันบ้างนะครับขาหมูตอนนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาทถึง เก้าสิบห้า บาทครับขาไก่ครับอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาทถึง เก้าสิบ บาทครับสำหรับถั่วงอกนะฮะอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทครับแล้วก็น่องไก่นะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบห้า บาทครับเป็นยังไงล่ะฮะราคาวัตถุดิบต่างๆที่มาทำก๋วยเตี๋ยวราคาอยู่ที่ตรงนี้เราโอเคไหมฮะถ้าโอเคยังไงก็ฝากอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เข้าใจด้วยนะครับเวลาเขาปรับราคายังไงก็แล้วแต่เราก็กินให้อร่อยไว้ก่อนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงผู้บริโภคทุกท่านด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเมนูที่พี่สมจิตเตรียมไว้ให้กับเราทุกท่านในวันนี้จะเป็นอะไรบ้างแล้วจะน่ากินขนาดไหนเราไปพบกับพี่สมจิตกันเลยครับเย้
เป็นยังไงล่ะตลาดของเรานะมันมีอะไรมากมาย สินค้าบางสินค้าเนี่ยเราก็อุ้ยมันมีด้วยเหรอบ
างอย่างเราไม่เคยเห็นใช่ไหม
บางอย่างไม่เคยเห็นเราก็ตื่นเต้นนะบางอย่างป๋าเคยเห็นไหม
ใช่ไม่เคยเห็นไม่มี
อยากเห็นไหม
อยากเห็นไหมครับ
อ่าเคยเห็นไหม
เห็นครับ
เห็นบ่อยนี่ก็เห็นบ่อย
เห็นบ่อย
เห็นบ่อย
ก็อยากจะเห็นอีก
อยากเห็นอีก
อยากเห็นแล้วก็อยากเห็นอีก
อยากเห็นซ้ำๆ
นี่ เป็นคนน่ารัก
แล้วไม่อยากกินมั้งเหรอ
นี่เอาละ
อยากกินก็อยากกินซ้ำๆ
เอาละฮะเดี๋ยวเดือนหน้าเราไปงานแต่งทั้งคู่ได้เลยนะ เราเล่นเราเล่นเราเล่น อ่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันดีกว่าว่าตลาดสิริพิบาลของเราเนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างซึ่งเมนูวันนี้เราบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนไหม confirm ไหม
confirm
อ่ะ confirm ถ้า confirm แล้วเราไปจ่ายตลาดกันดีกว่า ไป
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมที่ตื่นมาชมรายการยกขยงยกขยี้กันแต่เช้าก่อนที่เราจะไปจ่ายตลาดกับพี่สมจิตกันนั้นเราก็อยากจะแนะนำเรื่องราวของตลาดสดในอำเภอแกลงให้คุณผู้ชมได้ทราบกันสักนิดสักหน่อยและตลาดที่เราจะมาแนะนำก็คือตลาดสดเทศบาลสามตลาดนี้เนี่ยนะคะอยู่ข้างอำเภอแกลงเก่าอยู่ย่านสามย่านเป็นย่านการค้าเก่าแก่ของอำเภอแกลงค่ะตลาดนี้จะเป็นตลาดเย็นโดยจะคึกคักกันช่วงเย็นๆมีทั้งอาหารสดอาหารสำเร็จรูปไว้บริการมากมายถ้าใครมาเที่ยวแกลงอย่าลืมไปสัมผัสวิถีชีวิตและอาหารอร่อยๆสดๆในตลาดกันได้นะคะ
เอาล่ะทีนี้เราจะซื้ออะไรต่อ
ซื้อปลาขูด
ฮะ
ปลาขูดกับน้ำพริกแกง
ปลาขูดคืออะไรอ่ะ
ปลาที่เขาเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยที่เขาขูด
ขูดเนื้อเหรอ
อ่า
อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ ปลาน้ำดอกไม้ที่เอาเนื้อมาขูดเหรอ
ต้องถึงกิโลนะเอางี้
อันนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปทำทอดมัน
เอาไปทำทอดมัน
อืม
เอาไหม
เอา
ขายยังไงจ๊ะ
ขายไง
โลละร้อยสี่สิบ
พอบอกร้อยสี่สิบหันควับเลย
อันนั้นปลา แล้วอันนี้ปลาอะไรอ่ะปลาแบบ อ๋อ
เอา
อ๋ออันนี้ปั่นค่ะว่าเราไปตำอย่างเดียวแล้วจ้ะ
เราไม่ ไม่ปั่นเลยเราต้องไปสับ
ถามว่าอย่างนี้ขายไงอ่ะ เหรอ เอาเนี่ยเอาถุง
เอาไหม อ้าวครึ่งโล
ใส่หน่อยจ้ะใส่หน่อยจ้ะ
ใส่หน่อยนะ
จ้ะ
ปลาเนี่ยจะเอาไปทำทอดมัน
จ้ะ
ซึ่งเนื้อปลาเนี่ยเนื้อปลาอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ครับ
แล้วไปไปปรุงรสอีกทีหนึ่ง
อืม เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทครับ อ่ะแผนกจ่ายเงิน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราก็ต้องไปปรุงดูแต่อย่าเพิ่งใส่ชุดรู้แล้วเราก็ต้องชิมนะ
สามห้าอ่าสามห้าบาท พอครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะสวัสดีครับ
จ้า
อ่ะทีนี้มาไหนต่อ
ทีนี้ นะ เหลือแต่น้ำพริก เราจะกงไปเลยแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงไปเลย
เหลือน้ำพริกนะ
จ้ะ
อ่ะไป
พริก
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกขยงความใหม่
เอาพริกแกงอะไรดี
พริกแกงกะทิ
เป็นพริกแกงกะทินะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวท่านผู้ชมผมเห็นเนี่ยพริกแกงเขาเยอะมาก พริกแกงส้มก็มี เออ
สบายเลยเดี๋ยวนี้เป็นสำเร็จรูปหมดเลย
แกงกะทิก็มี เออเอาสิ
เดี๋ยวเราเอาถุงเล็กพอ
แกงเขียวหวานก็มี
นะถุงเล็ก
อะไร แกงเผ็ดป่าก็มี มีทุกอย่างที่เป็นเครื่องแกง
มัสมั่นเขาก็มีนะคะ
มัสมั่นก็มี
อืม
วันนี้แทบไม่ต้องตำเครื่องเครื่องแกงเองเลยฮะ
นะ
ซื้อตามตลาดได้เลย
นะคะถุงเล็กถุงหนึ่ง
เท่าไหร่จ๊ะสิบบาทเห็นไหม เห็นไหมคะ ขายเครื่องแกงฮะ
ไม่ต้องก็ได้หนูไม่ต้อง
ไม่เป็นไรครับไม่ใส่ถุงครับตอนนี้ครบหรือยัง
ครบ
วัตถุดิบครบแล้วทุกอย่างครบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำเมนูนี้ชื่อเมนูว่า
ทอดมันปลาอะไรนะ
เอาทอดมันประแส
ทอดมัน ทอดมันปลาแสต้องบอกชื่อด้วย
<laughs>
ไปเลยครับไป
ค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้ม
ทอดมันประแส ไม่ใช่ทอดมันระยอง
ค่ะ
ไม่ใช่ทอดมันจันทร์
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ทอดมันอังคารไม่ใช่
อืม อ่า
ไม่ใช่ค่ะ
ทอดมันประแส
ทอดมัน
อืม
ค่ะ
อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เอามาผสมกับพริก
แกง
พริกแกง
คล้ายๆเครื่องแกง
วิธีการทำยังไง
ไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ
วันนี้ครับเราอยู่กับหนุ่มแม่บ้านของเราเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับสวัสดีรอบนึงฮะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็นมสดหนองโพนมโคแท้แท้
บ้าน นมโคแท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้มีครกมาฝากไหม
มีด้วย
<laughs>
มีนมมาด้วย
โอ้นมมีหลายรสเลย
อ่าก็เจอกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราไม่ได้เจอกันนานในช่วงโควิดระบาด
ครับ
นะก็ต้องยังไงก็ ด้วยความปรารถนาดีจากสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนอย่าประมาทกาดอย่าตกยกให้สูงสูงไว้
อืม
ประเดี๋ยวเราก็จะอยู่กับมันได้ ด้วย สุขภาพที่ดีด้วยการดื่มนมสดหนองโพเราทุกวันมีหลายรสชาติ
ป๋าสังวานกับป๋าจวบ
เรา ครับ
ครับผม
นำมาแจกพี่น้องชาว
ใช่ใช่ครับ
อำเภอแกลงด้วย
ได้ชิมกันได้ลองกัน
ได้ชิมกันเอาละฮะขอบคุณครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
อ่ะมาพูดถึงเมนูของเราดีกว่า
ค่ะ
หลังจากที่เราไปจ่ายตลาดกันมาซื้อวัตถุดิบกันมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เมนูสำคัญที่เราจะสรรสร้างให้กับทุกคนได้ชิมกันคือเมนู
ชื่อ
ทอดมันประแสค่ะ
ทอดมันประแส ไม่ใช่ทอดมันระยอง
ค่ะ
ไม่ใช่ทอดมันจันทร์
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ทอดมันอังคาร
อืม
<chuckles>
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อ่า
ทอดมันประแส
ทอดมัน ค่ะ
อืม
วัตถุดิบเรามีอะไรบ้าง
มีปลา มีน้ำพริกแกง
ครับ
แล้วมีน้ำมัน
น้ำมัน
แล้วก็มีพริกที่
มี
ที่เตรียมไปแล้ว
อ่ะขั้นตอนแรกต้องทำยังไง
อันนี้ก็ ต้อง เอาปลากับน้ำพริกแกงมาคลุกกันให้มันเข้า
อ๋ออย่างนี้ท่านผู้ชม
ทำไหม
เรามีปลานะฮะปลาที่บดมาแล้วอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เอามาผสมกับพริก
แกง
อืม
พริกแกง
คล้ายๆเครื่องแกง
วิธีการทำยังไง
เครื่องแกง
อ่ะเริ่มเลย
ก็เอา ปลาใส่
เอาปลาใส่นะครับ
ปลาใส่แล้ว
ค่ะ
ใส่ใน
ใคร
เอาครึ่งเดียวก็พอมั้ง
ครึ่งเดียวแล้วแต่เลยฮะ
อ่าจะได้ทอดเร็ว
อา อา
เอาหมดเลยไหมอ่า
หมดเลยก็ได้
นั่นแหละ ต่อจากนั้น
ก็เอาพริกแกงลงไป
พริกแกงลงไป
อา แล้วก็ส่วนผสมมันมีน้ำปลา
นะฮะ ส่วนผสมจะมีน้ำปลา
มีพริก ค่ะค่ะ
ใครใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมาก
แล้วมีน้ำตาล ค่ะ
อืม
อืม
เผ็ดมากก็ใส่มากก็จะคลุกให้เข้ากัน
อ่า โอ้
นะฮะพูดครับ
ขยี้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 
ถาม ป้าจวบหน่อย
ครับผม
เออประจวบประจวบทำบ่อย
ป้าจวบ พูดถึงว่าทอดมันเนี่ยมันมีของทุกทุกจังหวัดไหมราชบุรีมีไหม
น่าจะมีทุกจังหวัด แต่มันที่นี่แปลกมากมันปะมันประแสเป็นลักษณะมันแปลกๆอยู่นะ
ยังไง
เหรอ
อ๋อ
ทอดมันที่อื่นจะมี
ด้วยเนื้อปลาไหม
มันแปลก
กาก้างนะคะ สับให้ละเอียดที่อื่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่อื่นจะเป็นปลาที่มีก้างและสับจนละเอียด
ค่ะ เขา
ใช่
แต่ที่นี่
เรียกปลาเห็ดนะ
แต่ที่นี่ทำไง
ที่นี่ก็เอาไปขูดเอาแต่เนื้อ
เอาเอาแต่เนื้อ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ล้วน
ค่ะเนื้อ
เอาเนื้อปลาล้วนๆ
ก้าง
ค่ะ
เลย
ไม่เอา
ๆอ๋อ
ก้างไม่เอา
ก้างไม่เอาเลย
อืม
เดี๋ยวมาผสม
อืม
อ๋อนี่ก็เรียกว่า
ผสมเสร็จแล้วมันจะเป็น
นี่ปลาทะเลนะ
ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
มันปะแส
ท่านผู้ชมครับหลังจาก
อืม
อา
ที่เอาพริกแกงกับเนื้อปลานะฮะผสมกันแล้ว
ค่ะ
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ถือว่าพร้อมแล้ว
แล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ที่จะทำการ
ค่ะ ทอดได้
ทอดต่อไปเอาละวิธีทอดต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ
ต้องใส่น้ำมันเยอะๆแหละคุณแม่เพราะ
ค่ะ
อ่า
อะไรฮะ
ๆ มันจะได้พอง งั้นมันน้อยแล้วมันจะติดกระทะ
มัน อ่าน้ำมันต้องร้อนแค่ไหนครับคุณแม่
ค่ะ ก็ร้อนพอสมควร
ปานกลางเหรอ
ถ้าร้อนมากก็ไหม้ <laughs> ค่ะ
ร้อนมากก็ไม่ต้องใช้ไฟปานกลาง
อืม
ค่ะ
ไม่งั้นข้างนอกมันจะไหม้ข้างในมันจะดิบ
ค่ะ
อืม
อืมเป็นอย่างนั้นไป
นี่ผมเคยทอด
เหรอ นี่วิธีการจับเห็นไหมฮะท่านผู้ชม
เออ
ดูการจับสิ
เออ
มือเดียวเลย
เออ
โอ้โหจะบอกว่ามันเป็นฟูๆนะ
แล้ว
อืม
ค่ะ
เป็นแบบว่าเหมือนแบบฟูๆอะ
หนาไปเปล่า
นี่ไม่มีถั่วเธอใส่นะบางทีใส่ถั่วด้วยนะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอ
ถั่วฝักยาวเออทอดมัน
อ๋อ
อ๋อ
น่ะตามตลาด
มันแบบว่าเอาไว้นานแล้วมันจะเสียถั่วฝักยาวอ่ะ
อ่า นั่นแหละ
ค่ะอันนี้
อ๋อ
อืม
แช่ฟิตแล้วอยู่ได้เป็นอาทิตย์
ต้องกินเลย
อืม
อืม
แช่ฟิตไปเลย
โอ้ยจะบอกเคล็ดลับท่านผู้ชมนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดูจำไว้เลยฮะถ้าใครอยากจะทำนะฮะแบบนี้
อืม
ส่วนผสมกับพริกแกงแล้วมาเป็นแบบนี้เนี่ย
ไม่ต้องใส่ผัก
อย่าไปใส่ถั่ว
อืม
เพราะจะทำให้เสียเร็ว
ค่ะ
อืม
เออเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใส่ถั่วก็ได้แต่ทอด
เออ
ใส่ได้แต่ทอดเลยต้องกินเลยค่ะ
เสร็จต้องกินให้หมด อืม
อืม
เอาเราจะเอาแผ่นใหญ่แล้วก็
มัน ค่ะแล้วแต่คนชอบแผ่นใหญ่
เออ
แต่ว่าผมว่าพอดีคำกำลังดี
แผ่นเล็ก ปกติใช้ไฟแรงแล้วก็เบาแล้วก็ใส่เยอะๆแล้วก็
อืม
เคยทำแต่มากๆน้อยๆไม่เคยทำ
หอมไหม หอมนะ
ลองชิมไหมคะ
หอม
มันมีความหอมจากเนื้อปลา
นี่มันชักสุกเร็วแล้วไหมน้ำมันมันร้อน
และเมนูทอดมันประแสเสร็จเรียบร้อยหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองเอา
พร้อมรับประทาน
เอาละผมว่าเชิญเลยครับคนแรกเลย เป็นไง
อื้อหือร้อน
ไม่ต้องบอกเลยว่ามันร้อน
ร้อน <laughs>
พลาดไม่ได้เลย
ป๋าประจวบครับ
แสดงว่าต้องอร่อยแน่นอนเลย
เรามาจากราชบุรี
อืม
โอ้โหนี่
อือฮึ
มาถึงเมืองแกลง
นี่
อร่อยจริง
ทอดมันปลาแสนะ
ครับ
โอ้สั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะมือสั่นครับ มือสั่น
จะได้กินของอร่อยมันอย่างนี้แหละฮะ
มือสั่น
สั่นฮะ
ไม่ได้ยังไม่ได้ถอนนะ โอเคไหม
เยี่ยมครับเยี่ยม
รสชาติเป็นไงครับรสชาติ
นุ่มนิ่ม
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไงฮะ
ใช้ได้ครับ
อร่อยแหมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ กลุ่มแม่บ้านนะครับบ้านเก่าริมน้ำประแสนะครับ
ค่ะ
ที่ทำอาหารสรรสร้างเมนูให้กับพวกเราได้กินครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และนมสดหนองโพนมโคแท้ๆ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับก็คือตลาดสิริพิบาลอำเภอแกลงจังหวัดระยองแห่งนี้นะครับทุกท่านครับถ้าผ่านมาทางภาคตะวันออกนะฮะผ่านจะไปจันทบุรีแวะตลาดนี้ครับเพราะของที่นี่ราคาถูกแม่ค้าเป็นกันเองมากๆครับ สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนครับสัปดาห์หน้าเจอกับพวกเราใหม่ครับกับยกโขยง
ยกขยี้ตีสี่ตีสิบ
ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
วันนี้ สวัสดีครั
บั
บ
เดี๋ยวขอชิมหน่อย
ก็ยกกันไป ยกขยงความใหญ่
ไม่ ไม่ละ
ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตีสี่สี่สิบ